สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวกัณฐมณี Channel ค่ะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูน้ำพริกลงเรือนะคะ เมนูน้ำพริกลงเรือนี่ก็จะคล้ายๆกับน้ำพริกกะปินะคะ แต่เอามาผัดค่ะ ทานคู่กับหมูหวานหรือว่าปลาดุกฟูนี่เข้ากันสุดยอดเลยค่ะ ไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูน้ำพริกลงเรือค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ แม่ลุงจะบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าแต่ละสูตรอาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกะปิย่าง น้ำตาลปี๊บ พริกขี้หนูผสมกับพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แล้วก็มะนาว แม่ลุงจะใช้ความเปรี้ยวจากมะนาวนะคะ บางสูตรเขาก็จะใช้เป็นตะลิงปิงละกำหรือว่ามะม่วงนะคะ แต่แม่ลุงจะใช้เป็นมะนาวแทนนะคะ แล้วก็จะมีมะอึกค่ะ มะอึกเขาจะเป็นลูกแบบนี้นะคะ เป็นขนๆแบบนี้ค่ะ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ วิธีเอาขนแบบนี้ออกนะคะ ง่ายๆก็คือเอาไปแช่น้ำแล้วก็ใช้มีดขูดออกนะคะ เขาจะออกง่ายมากๆเลยค่ะ เวลาเรา ขูดขนเขาออกแล้วเขาก็จะคล้ายๆกับมะเขือเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียม แล้วก็กุ้งแห้งแช่น้ำให้นิ่มนะคะ ในส่วนของน้ำพริกลงเรือนะคะ ก็ต้องทานคู่กับหมูหวานค่ะ วัตถุดิบของหมูหวานก็จะมีหมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ แล้วก็หอมแดงซอยค่ะ อันนี้แม่ลุงก็จะเอามาเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ก็คือซีอิ๊วดำค่ะ น้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำในส่วนของหมูหวานก่อนนะคะแม่ลุงก็จะนำหอมแดงลงไปเจียวค่ะ เจียวให้หอมเหลืองดีเลยนะคะ ถ้าเราเจียวหอมไม่เหลืองนะคะ เอ่อเขาก็จะได้แค่ความหวานจากหอมแดงนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราเจียวให้เหลืองเนี่ยเขาจะได้ทั้งความหวานแล้วก็ความหอมจากหอมแดงค่ะ ถ้าเจียวเหลืองกรอบจนเกินไปนี่ก็จะทำให้มีกลิ่นนะ กลิ่นที่มันไหม้นะคะ ต้องให้เหลืองกำลังดี ตอนนี้หอมแดงของเราก็หอมเหลืองดีแล้วนะคะ แม่ลุงก็จะใส่เป็นหมูสามชั้นลงไปค่ะ แบบนี้เขาก็จะได้ความหอมจาก หอมเจียวนะคะ ตอนนี้แม่ลุงก็ผัดหมูเริ่มจะเซ็ตตัวแล้วนะคะ ใส่เป็นเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวแม่ลุงจะหยอดน้ำลงไปสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ เคี่ยวให้น้ำงวดดีเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะเพิ่มซีอิ๊วดำลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาได้สีสันที่สวยงามค่ะ อ่า สีเริ่มมาและสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ แล้วก็จะเคี่ยวจนกว่าน้ำจะงวดนะคะ น้ำต่างๆซึมเข้ากับเนื้อหมูของเราดีค่ะ ตอนนี้หมูหวานของเราก็กำลังจะงวดได้ที่แล้วนะคะ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ก็เอาขึ้นมาตักใส่ภาชนะเตรียมไว้เลยค่ะ ต่อไปนะคะแม่ลุงก็จะพามาตำน้ำพริกลงเรือค่ะ ใส่พริกขี้หนูแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงลงไปนะคะ แล้วก็กระเทียม สี่ถึงห้า กลีบค่ะ โขลกพริกกระเทียมให้ละเอียดดีเลยค่ะ อันนี้คือความเผ็ดตามชอบนะคะ ก็จะเอาความละเอียดประมาณนี้พอนะคะ ต่อไปนะคะแม่ลุงก็จะมาใส่เป็นกุ้งแห้งค่ะ แช่น้ำให้นิ่มดีเลยนะคะ จะได้โขลกง่ายๆค่ะ จะโขลกกุ้งแห้งก่อนหรือว่าโขลกพริกกระเทียมก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเราแช่น้ำนิ่มดีแล้วเขาจะโขลกง่ายหน่อย หรือเพื่อนๆจะเอาไปปั่นก็ได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปแม่ลุงก็จะนำมะอึกมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นมะอึกลูกใหญ่หน่อยแม่ลุงก็จะใช้ประมาณสองลูกนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆก็ใช้ประมาณ สามถึงสี่ ลูกค่ะ มะอึกเขามีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะเพื่อนๆจะเอาไปตำส้มตำหรือว่าเอามาทำน้ำพริกก็อร่อยดีค่ะ พอเราหั่นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะใส่มะอึกลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำมะอึกให้ แตกดีเลยนะคะ ละเอียดดีเลยค่ะ ต่อไปแม่ลุงก็จะใส่เป็นกะปิที่เราย่างไว้ลงไปนะคะ ย่างให้หอมดีเลยนะคะ โขลกทุกอย่างผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ถ้ากะปิเค็มนะคะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ สำหรับใครที่กะปิไม่เค็มนะคะ ก็สามารถเพิ่มเป็นน้ำปลาได้ค่ะ แต่แม่ลุงจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เสร็จแล้วนะคะแม่ลุงก็จะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ แม่ลุงก็จะใช้ความเปรี้ยวจากมะนาวแทนนะคะ บางคนก็มีตะลิงปิงก็สามารถใช้ตะลิงปิงหรือว่าละกำหรือว่ามะม่วงก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือมะอึกนะคะ จะต้องมีค่ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ อืม กลิ่นหอมมาก ขนาดยังไม่เอาไปผัดนะคะเนี่ย แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปผัดกันค่ะ เราก็จะนำน้ำพริกลงเรือของเราลงไปผัดกันเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนแม่ลุงก็จะนำน้ำพริกลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมดีเลยค่ะ คลิปนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ อาจจะมีเสียงน้องหมาแทรกเข้ามาหน่อยเนาะ ข้างบ้านเขาเลี้ยงหมา ผัดให้ส่งกลิ่นหอมดีเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะชิมรสชาตินะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาตินี่ เข้มข้นกำลังดีเลยค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลย เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกลงเรือของเรา หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ทานแกล้มกับผักสดต่างๆก็อร่อยเข้ากันดีค่ะ น้ำพริกลงเรือนี่จะต้องทานคู่กับหมูหวานหรือว่าปลาดุกฟูนะคะ ถึงจะอร่อยเข้ากันค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ